สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สมาชิกวุฒิสภานายกิตติศักดิ์รัตนวราหะบอกถึงการขอเปิดอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ว่าในช่วงบ่ายจะมีการประชุมคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา มีข้อยุติ อย่างไรก็ตามส่วนตัวมองว่าเรื่องระยะเวลาในการทำงานไม่ใช่ปัจจัยสำคัญไม่ว่ารัฐบาลจะอยู่กี่วันหากทำไม่ดีก็มีค่าเท่ากันดังนั้นจะมาบริหาร สามถึงสี่ เดือนหรือ สามถึงสี่ ปีก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของรัฐบาลว่าบริหารประเทศชาติได้ดีหรือไม่หากทำไม่ดีเพียงหนึ่งวันก็แพงเกินซึ่งจากการพูดคุยกันกับเพื่อนสวก็เห็นว่าพฤติกรรมของรัฐบาลในขณะนี้มีเสียงสะท้อนเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทยังไม่มีใครตอบคำถามพี่น้องประชาชนที่สงสัยได้เลยดังนั้นสิ่งที่ยังปกปิดอยู่จะต้องมีความชัดเจนต่อประชาชนให้ได้ขณะนี้จากการลงพื้นที่ของสวพบว่ามีประชาชนที่ค้าขายกำลังจะตายแล้วจากที่ไม่เคยค้างค่าเช่าเกือบทุกจังหวัดกลายเป็นหนี้แล้วไม่มีเงินจ่ายค่าแผงจึงอยากฝากไปถึงรัฐบาลส่วนไม่เกรงว่าจะเกิดข้อครหาหรือเพราะสวไม่อภิปรายรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่กลับอภิปรายรัฐบาลเศรษฐาทวีสินที่บริหารประเทศเพียงสี่เดือนเท่านั้นนายกิตติศักดิ์บอกว่าเทียบกันได้แต่เราคิดว่าถ้าด้วยความเป็นธรรมตอนนี้ผลงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ แปดถึงเก้า ปีที่ผ่านมาได้เกิดมรรคผลอะไรบ้างในขณะที่รัฐบาลของนายเศรษฐา สามถึงสี่ เดือนที่ผ่านมาทำอะไรที่ประชาชนได้ประโยชน์จับต้องได้บ้างด้านโฆษกพรรคประชาธิปัตย์นายราเมศ รัตนชเวงบอกถึงกรณีที่สมาชิกวุฒิสภาบางส่วนอยากเปิดอภิปรายทั่วไปตามมาตรา หนึ่งห้าสาม แบบไม่ลงมติโดยหลักการรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้ชัดในมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ที่กำหนดให้สวจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่งในสาม ของจำนวนสวทั้งหมดเท่าที่มีอยู่มีสิทธิ์เข้าชื่อขอเปิดอภิปรายทั่วไปในวุฒิสภาเพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้แถลงข้อเท็จจริงหรือชี้แจงปัญหาสำคัญเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดินโดยที่ไม่มีการลงมตินายราเมศบอกว่าถือเป็นสิทธิ์ของสวตามรัฐธรรมนูญก็สามารถดำเนินการได้อย่าไปคิดว่าสวมีเจตนาไม่ดีต่อรัฐบาลหากมีการอภิปรายที่เล็งเห็นถึงการตรวจสอบอย่างแท้จริงเพื่อรัฐบาลได้มาอธิบายปัญหาที่เกิดขึ้นพร้อมแถลงข้อเท็จจริงก็เป็นเรื่องที่ดีอย่างน้อยที่สุดนี่คือกระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลโดยฝ่ายรัฐสภาฝ่ายนิติบัญญัตินายราเมศบอกว่าส่วนที่มีสวบางคนบอกว่าในเรื่องนายทักษิณชินวัตรไม่ควรมีการแบ่งสีแบ่งฝ่ายให้เลิกทะเลาะกันเรื่องสีแดงสีเหลืองนปชกปปสเพราะเขาไปรวมเป็นรัฐบาลกันหมดแล้วตนคิดว่าท่านวุฒิสมาชิกกำลังเข้าใจผิดในหลักการของบ้านเมืองเรื่องทักษิณชินวัตรเป็นเรื่องหลักการความถูกผิดของบ้านเมืองเป็นเรื่องการเลือกปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียมไม่ใช่เรื่องสีเสื้อไม่ใช่เรื่องทะเลาะส่วนตัวเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ของบ้านเมืองหากปล่อยให้เป็นเช่นนี้บ้านเมืองในวันข้างหน้าจะอยู่กันอย่างไรนักการเมืองควรเป็นแบบอย่างในการเคารพกฎหมายบ้านเมืองเพราะถ้าไม่เป็นเช่นนั้นต่อไปบ้านเมืองจะเหลืออะไร
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ